สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่โกดังนะครับรถดีเด็ดสาขาบางนาเหมือนเดิมครับลูกค้า วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ประมาณหลักร้อยคัน มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ มาครับวันนี้นะครับผมนะครับพามารีวิวคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Hilux Revo นะครับ Z Edition นะ เป็นปี ยี่สิบสอง นะ หน้าหมูป่าแบบนี้เป็นตัว Entry นะครับ เป็นกระบะ สี่ ประตูนะ กระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับสนนราคานะครับ เริ่มต้นนะ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สาม นะ ผมมาลิก และทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ มาครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวรถคันนี้กันนะรถคันนี้เป็นรถตัวอย่างนะครับ คันนี้เป็นรถตัวอย่างนะ ยังมีอีกประมาณ ประมาณเป็นสิบคันนะ ที่ลูกค้าเห็นนะเรียงรายด้านหน้านะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะ นะมีอีกสิบคันได้นะครับสำหรับรถสี่ประตูนะสี่ประตูตัวนี้นะครับ มาดูนะ ตัวเครื่องด้านหน้านะครับ นะตัวเครื่องด้านหน้านะครับ คันนี้นะคันนี้เป็นรถตัวอย่างนะ ผมพาเอามารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ เอามารีวิวให้ลูกค้าดูนะ คันนี้นะตัวเครื่องด้านหน้านะ ลูกค้าเนี่ยน็อตฝากระโปรงเดิมนะสักครู่นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะครับ แล้วก็ชิ้นแก้มนะครับ เดิมๆนะครับ ชิ้นแก้มเดิมแบบนี้นะสลักโตโยต้ายังอยู่ครบ แล้วก็นะเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ คานเนี่ยสลักตัว R นะอยู่ครบ ตัว L แล้วก็น็อตต่างๆ ไม่มีไขไม่มีขยับนะ ไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ ไม่มีไขไม่มีขยับชิ้นแก้มด้านนี้ก็เหมือนกันนะสวยงามครับนะตัวเครื่องด้านในนี่ลูกค้าได้ยินเสียงชัดๆเลยว่านะไม่มีเดินผิดปกตินะ ไม่มีเดินผิดปกตินะครับ ไม่มีเดินผิดปกตินะเสียงเครื่องยนต์เดินปกตินะครับ แล้วก็ขั้วแบตต่างๆ นะ ไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยสนิมนะนะเม็ดอาร์เครื่องภายในนะอยู่ครบนะครับ นะ ไปดูด้านในกันไปดูภายในกัน ไปดูภายในกัน อุ๊บ sorry นะคันนี้นะ กระบะสี่ประตูนะเกียร์ออโต้เป็นตัว Entry นะครับ Entry ปียี่สิบสองนะครับ เป็นตัว Entry ปียี่สิบสองนะคันนี้มาพร้อมกับยางแม็กแบบนี้นะยางเป็นปียี่สิบสี่นะ Firestone นะครับ ยาง Firestone ปียี่สิบสี่นะนี่ยาง Firestone นะครับ ปีอ่านี่ยางปียี่สิบสี่นะลูกค้า ยางปียี่สิบสี่นะยางปียี่สิบสี่นะครับ ก็บางคันนะแล้วแต่คันนะแล้วแต่คันมันก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับมีร่องรอยการใช้งานนะรอยวงต่างๆเนี่ยที่ลูกค้าเห็นนะครับก็เราขายให้จะให้ลูกค้าชัดๆแบบนี้เลยนะขายให้ลูกค้าชัดๆแบบนี้นะให้ลูกค้าเห็นแบบนี้นะแต่ว่าก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะก็ทำการเคลมนะส่งเคลมนะครับส่งเคลมแล้วก็ทำความสะอาดนะลอกสีลอกสติกเกอร์ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะทำความสะอาดลอกสีลอกสติกเกอร์ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับนะครับ ดูภายในดูภายในนะภายในนะ ผมย้ำอีกทีนะคันนี้เป็นรถตัวอย่างนะครับภายในเนี้ยนี่น็อตด้านแก้มชิ้นข้างนะครับ เดิมนะแล้วก็ประตูนะคันนี้ประตูเดิมนะครับอ่าสักครู่นะนี่คันนี้ประตูเดิมรอยซีลนะคมๆแบบนี้นะครับ ภายในนะข้างในเป็นมันเป็นสีขาวนะคันนี้เป็นสีขาวนะแต่มันแรปสติกเกอร์มานะครับลูกค้าแกะสติกเกอร์ออกมาก็จะเป็นสีขาวนะครับด้านในมาพร้อมกับเบาะสีดำแบบนี้นะไม่มีรอยเยาะรอยลอกรอยย่นนะรอยลอกรอยย่นนะนะแอร์ด้านในเย็นสบายนะครับแอร์ด้านในเย็นสบายคันนี้นะแอร์ด้านในเย็นสบายมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะแบบขั้นบันไดแล้วก็มี Eco Mode Power Mode นะครับ Eco Mode Power Mode แล้วก็นะจอแบบ touch screen จอแบบ touch screen นะคันนี้ touch screen ได้นี่ลูกค้าเห็นไหมนะ touch screen ได้นะ touch screen ได้แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าและกล้องหลังนะกล้องหน้ากล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังนะครับกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังนะกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังครับลูกค้าคันนี้นะเลขไมล์หกหมื่นเก้าพันนะก็จะมีเลขไมล์หลักหมื่นนะมีเลขเลขไมล์หลักหมื่นนะหกหมื่นแปดหมื่นนะหรือว่าเลขไมล์หลักแสนนะครับคันนี้นะปียี่สิบสองนะครับไปดูภายในนะด้านหลังก็มาไม่ได้ผ่านร่องรอยการแกะการไขนะไม่ได้ผ่านร่องรอยการแกะการไขนะดึงกระดูกงูให้ดูนะดึงกระดูกงูให้ดูนะครับนี่กระดูกงูสวยชัดคมแบบนี้นะสวยชัดคมแบบนี้นะครับนะเห็นไหมสวยชัดคมแบบนี้ก็นะรถเดิมนะไม่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ นะเห็นไหมมันเป็นเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยลอกออกมาก็จะเป็นสีขาวนะ ลอกออกมาเป็นสีขาวนะ นี่เบาะด้านหลังก็เดิมนะครับเบาะด้านหลังเดิมนะเดิมเดิมแบบนี้นะ เดิมเดิมนะ เบาะด้านหลังสีดำก็นั่งสบายนะกว้างขวางแล้วก็มาพร้อมกับที่วางแขนนะพร้อมที่วางแก้วนะครับ สวยงามแบบนี้นะไม่มีรอยย่นรอยลอกนะ รอยย่นรอยลอกถลอกไม่มีนะครับ นะ ประตูด้านด้านเดิมนะเราก็กระจกปรับไฟฟ้านะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะครับ เครื่องเสียงด้านหลังมีนะครับแล้วก็ที่เก็บของนะ ครบนะพร้อม ที่เก็บของเยอะๆจุกๆนะตัวอ่ากำมะหยี่ด้านบนนี่ลูกค้านะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะนะสวยใสสะอาดนะสวยใสสะอาดนะครับ นะสวยใสสะอาดนะไม่มีรอยดำรอยย่นนะรอยดำรอยย่นไม่มีนะครับ นะชิ้นกระบะชิ้นท้ายนี่ชิ้นเดิม กระบะชิ้นท้ายชิ้นเดิมนะลูกค้ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ถอดยังไม่ได้แกะเลยนะ ไอ้ตรงนี้มันมีตำหนินิดหน่อยนะมีตำหนินะอาจจะผ่านการ รอยคูดมานะรอยคูดมานะทำให้มันบุบนะทำให้มันบุบนะแต่ว่าก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะมัน เคาะแล้วก็เก็บสีเก็บงานให้ลูกค้าอยู่แล้วนะมันไม่ได้เป็นชนหนักนะ อันนี้มันไม่ได้เป็นชนหนักนะครับแจ้งให้ทราบอีกทีว่าไม่ได้เป็นชนหนักนะไม่ได้ส่งผลกับการขับขี่นะไม่ได้ส่งผลกับการขับขี่นะนะเช็คเข้าศูนย์เช็คเช็คได้เลยนะอันนี้ก็มีรอยบุบเหมือนกันนะก็ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าก็ นะเก็บงานให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ เก็บงานให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นะดูคัสซีด้านล่างนี่เห็นไหมคัสซียังอยู่สวยงามแบบนี้นะ คัสซีอยู่สวยงามแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ยางสะพานยางลึกๆนะดอกยางลึกๆแบบนี้ นะ รถของเราหมดสัญญาเช่านะไม่มีย้อมแมวนะไม่มีย้อมแมวไม่มีกลับไม่มีกอไม้นะสภาพแบบไหนแบบนั้นนะเนี่ยอย่างที่ผมให้เห็นนะก็สภาพเป็นแบบไหนแบบนั้นนะ นะ เดี๋ยวเปิดนะมาพร้อมกับแครี่บอยเสมอเก่งนะชุดนี้มาพร้อมกับแครี่บอยเสมอเก่งนะแครี่บอยเสมอเก่งทุกคันนะครับชุดนี้นะ เป็นตัว Entry นะ ตัว Entry นะนี่กระบะด้านหลังนะ แล้วก็ใส่กรงเหล็ก นะ กรงเหล็กแล้วก็กล้องมองหลังนะอันนี้เป็นกล้องมองหลังนะส่วนของกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังนะเดี๋ยวเปิดฝากระบะให้ดู ปึ๊บ นะกระบะนี้เดิมๆนะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ ชัดๆนะเม็ดอาร์คอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ชิ้นท้ายนะก็ไม่ได้มีร่องรอยการไขนะ ไม่ได้มีร่องรอยการไขนะครับ นะ แล้วก็ด้านนี้ก็เดิมๆนะเดิมๆนะเม็ดอาร์คอยู่นะเม็ดอาร์คอยู่นะนี่ผมรูปดูก็ยังมีเม็ดอาร์คอยู่นะมันมีร่องรอยสกปรกนิดหน่อยนะก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าก็ เก็บงานทำความสะอาดอยู่แล้วนะ แครี่บอยนี่ เสมอเก๋งแบบนี้นะสวยงามแบบนี้ครับ ตำหนิด้านหลังก็ไม่มีนะอ่าตำหนิด้านหลังมี ไฟท้ายแตก นิดนึงนะไฟท้ายแตกนิดนึงแต่ว่าก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าก็ส่งเก็บงานอยู่แล้วนะครับเก็บงานอยู่แล้วนะ สวยงามนะครับคันนี้ นะมาพร้อมกับสีขาว นะเบาะด้านหลังก็ ทั้งสองฝั่งนะ เบาะเดิมนะครับ นี่ประตูเดิม แล้วก็เบาะสีดำนะไม่มี ร่องรอยความสกปรกนะครับไม่มีร่องรอยสกปรกนะ ไปดูเล่มรถกัน
อะไร ดูช่วยเป็นอะไรใจ
นะไปดูเล่มรถกันคันนี้นะ คันนี้นะครับ นะเป็นรถปียี่สิบสองนี่รถปียี่สิบสอง สองห้าหกห้านะจดทะเบียนสองห้าหกห้ารถยี่สิบสองปียี่สิบสองนะครับ นะจดทะเบียนมาสีฟ้าสีน้ำเงินสีขาวนะสีฟ้าสีน้ำเงินสีขาวนะ นะเครื่องยนต์ดีเซลนะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะเครื่อง สองพันสี่ นะครับเจ้าของรถลำดับที่หนึ่งก็เป็นอาคเนย์แคปิตอลนะ ลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่สองนะทุกคันนะรถทุกคันเซตนี้นะเซตนี้นะเป็น ทะเบียนแบบนี้หมดเลยนะรายการจดทะเบียนแบบนี้หมดเลยนะสีฟ้าขาว เครื่อง สองจุดสี่ นะปียี่สิบสองหมดเลยนะเซตนี้นะมีสิบคันมีประมาณสิบกว่าคันนะลูกค้ามีประมาณสิบกว่าคันนะ นะประตูด้านข้างก็เดิมเดิม เดิมแบบนี้นะรอยซีลรอยอะไรใดๆต่างๆนะครับ นะ เครื่องเสียง วิทยุเอ่อเครื่องเสียงบลูทูธนะ จอเป็นแบบทัชสกรีนนี่แบบนี้นี่ผมให้ดูอีกทีหนึ่ง นะจอทัชสกรีนบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ มี audio นะแล้วก็ นะเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้ครับ นะ Apple CarPlay นะคอนโซลด้านหน้า กว้างนะ นะครับ Airbag สองลูกนะด้านหน้า นะพวงมาลัยสวยงามแบบนี้ไม่มีรอยลอก รอยลอกรอย ย่นนะไม่มีรอยลอกรอยย่นนะสวยงามมากคันนี้นะครับ Eco Mode Power Mode นะ Eco Mode Power Mode นะ Eco Mode Power Mode แล้วก็เกียร์ธรรมดาแบบขั้นบันไดนะแอร์เย็นสบายนะครับ แอร์เย็นสบายนะเป็นปรับมือนะ เป็นปรับปุ่มแบบนี้นะครับแอร์เย็นสบายนี่ ผมเร่งให้ดูเลยชัดๆนะเร่งให้ดูชัดๆนะ กล้องด้านหลังเดี๋ยวผมเสียบกล้องหน้ากล้องหลังให้ดูนะเสียบกล้องหน้ากล้องหลังให้ดูปึ๊บสักครู่ครับ อ่า เสียบกล้องด้านหลังให้ดูนะครับสักครู่หนึ่งนะ นี่กล้องด้านหลังอันนี้นะ กล้องหลังอันนี้นะ เห็นไหม มีกล้องหน้ากล้องหลังนะอันนี้กล้องหน้านะครับ แล้วก็อ่า เนี่ยบอกอันนี้เป็นกล้องหลังนะ กล้องหน้ากล้องหลังก็แถมไปให้แบบนี้นะสำหรับคันนี้นะครับ นะสำหรับคันนี้ แล้วก็ไอตัว นะ ภาษีต่างๆนะเลขทะเบียนเดี๋ยว มันปีเดือนกันยานะก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าก็ทำการนะต่ออายุนะต่ออายุสัญญาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะต่อต่างๆนะคันนี้ก็ตำหนินะหลังคาบุบ นะครับ มีหลังคาบุบเนี่ยเขาเขียนมาว่าเป็นหลังคาบุบนะแต่ผมสังเกตมันแทบไม่เห็นเลยเนี่ยมันแทบไม่เห็นเลยลูกค้าก็เห็นอยู่นะว่ามันแทบไม่เห็นเลยนะแทบไม่เห็นเลยว่าเป็นหลังคาบุบนะ นะก็ก่อนเก็บงานอ่าก่อนส่งมอบลูกค้าก็เก็บงานนะ ส่งเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วก็บอกอ่ากระบะ ชิ้นด้านท้ายนะก็เป็นเดิมๆแบบนี้นะ ชิ้นด้านท้ายเดิมนะสีขาว นะแครี่บอยเสมอเก่งนะครับนี่ นะ สวยงามแบบนี้นะตัว Entry นะครับกระจก เป็น พลาสติกแบบนี้นะไม่มีแตกนะไม่มีแตกไม่มีย่นนะ ไม่มีแตกไม่มีไม่มีแตกนะครับ กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้ไฟท้า ไฟหน้านะครับติดทุกดวงเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ ผมเปิดให้ดู เปิดให้ดูไฟหน้าปึ๊บ นี่ไฟหน้าติดทุกดวงเห็นไหม ติดทุกดวงนะลูกค้า ติดสวยงามทุกดวงนะครับคันนี้นะ นะครับผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับคันนี้นะเป็น Toyota นะครับ Hilux Revo นะ Z Edition นะเป็นกระบะสี่ประตูนะครับ Double Cab เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง สองจุดสี่ นะ นะครับสนนราคาคันนี้นะครับเริ่มต้นนะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะสำหรับรถสวยนะสำหรับรถสวยนะรถสวยนะไม่ได้ผ่านการชนหนักมานะ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะสำหรับแล้วก็มี รถที่ผ่านการชนมานะก็จะมี นะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสน บาทนะ สี่แสน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สาม นะครับผมมาริกให้งานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปนะครับ รถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ